สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศีนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึงประมาณวันที่ 7 เมษายนนะคะ ก็การพยากรณ์จะทำนายในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศีนั้นจะมีอิทธิพลหรือส่งผลใดๆต่อชาวราศีตุลบ้างนะคะ ก็ใดๆแล้วก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ การพยากรณ์ทำนายเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกว่าก็เป็นช่วงที่ เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ จะเป็นคนเขาเรียกว่าช่วงนี้จะพูดตรงไปตรงมาหน่อย หรือว่าค่อนข้างที่จะแบบ คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นไม่อ้อมค้อมนะคะ หรือจะเรียกว่าพูดจาแบบ เฮาแบบขวานผ่าซากนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะ อาจจะไปกระทบกระทั่งต่อ ใครบางคนแล้วเขาไม่ชอบในคำพูดของเราได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ ชาวราศีตุลนะคะ เป็นช่วงที่ตรงไปตรงมานะคะกล้าได้กล้าเสียก็ได้ หรือว่า คุณมักจะมีปากเสียงกับคนรอบข้าง หรือว่าถ้าทำงานในเรื่องของ การเข้าสังคมทำงานกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ หรืออาจมีการขัดแย้งกัน บ้างในบางเรื่องนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลคุณจะมีความเพียรความพยายาม หรือมีความมุกมานะมากเป็นพิเศษนะคะ เป็นช่วงที่ทำอะไรเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะทำเต็มที่ นะคะทำได้อย่างเต็มที่ทำ ทุ่มเทในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำมันให้สำเร็จด้วยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะมี การมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะคะ หรือญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าญาติพี่น้องเนี่ย อาจจะมองเราไม่ดีนะคะ หรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกับญาติพี่น้องนะคะ หรือกับคนรอบข้างด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลจะเอาใจไปโฟกัส หรือเอาใจไปกังวลกับคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย จะเอาใจไปผูกพันกับเขาเป็นห่วงเขาหรือคิดเรื่องเขามากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีความ หนักแน่นนะ ช่วงที่คุณเข้มแข็งมาก แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยแหละจะเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นนะคะ เจ้าราศีตุลเนี่ยมักจะมีผู้อื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือ มาขอร้องให้คุณช่วยอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นไปได้ชาวราศีตุลเนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องของผู้อื่นจะดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะช่วยเขา หรือมีจิตใจที่ปรารถนาดีก็ตามเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นจะมองคุณไม่ดีในภายหลังด้วยนะคะ ต่อมานะคะดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศีตุลคุณมีโอกาสนำเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือนำเงินไปไว้กับบ้านนะคะนำเงินไปไว้กับที่ดินนะคะในที่นี้หมายถึงว่าการแปลงสภาพเงินให้เปลี่ยนไปเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออาคารสถานที่หรือมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะในเรื่องการเงินการทองเนี่ยคุณจะบริหารจัดการทางการเงินได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม นะคะหรือคุณมีเขาเรียกว่า มีความ มุ่งมั่นหรือมีความปรารถนา นะคะในการที่จะนำเงินเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะไม่ใช้จ่ายเงินที่มันฟุ่มเฟือยนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีการวางแผนทางการเงินที่ดีแล้วก็ใช้จ่ายเงินอย่าง ที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะหรือรวมถึงชาวราศีตุลก็มีโอกาสนำเงินไปลงทุนเกิดขึ้นหรือเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนกับญาติพี่น้องบางคนนะคะหรือมีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ บุตรบริวารนะคะหรือลูกหลานเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าลูกหลานเนี่ยท่านใดที่มีลูกมีหลานระวังลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือมีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นนะคะเช่นลูกหลานกล้าเถียงกับคุณกล้าสวนกับคุณกล้าพูด คือพูดไม่ดีใส่คุณอย่างนี้ก็ได้นะลูกหลาน คุณนำความเดือดร้อนบางอย่างให้กับคุณมีโอกาสมีปากเสียงกับลูกกับหลานหรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารก็ต้องระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟังนะคะลูกน้องบริวารไม่ดีไม่รับผิดชอบใน หน้างานของตนเองก็จะเป็นในลักษณะนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะถ้าพูดถึงเนี่ยในเรื่องของ ดวงเนี่ยนะคะเป็นไปได้ชาวราศีตุลเนี่ยจริงๆดวงชะตาก็มีโอกาสที่จะนำเงินไปแปลงเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีโอกาสมีโชคจากอสังหาริมทรัพย์นะเช่นได้บ้านได้ที่ดินได้อาคารได้ร้านค้าได้สถานที่ได้กิจการของตัวเอง แต่ ต้องไปซื้อไกลถิ่นไกลบ้านเกิดจึงจะดีนะคะเช่นถ้าคุณอยู่กรุงเทพคุณควรไปซื้อ ที่ดินหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ไกลถิ่นนะคะซื้อภาคอื่นได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องความรักเนี่ยของชาวราศีตุลเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะต้องบอกว่าในเรื่องของคนโสดเป็นช่วงที่คุณจะ โฟกัสในเรื่องของญาติพี่น้องแล้วก็ในเรื่องของคนรอบข้างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมากกว่านะคะเป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างที่จะใจไปโฟกัส กับเรื่องตรงนี้แล้วก็ถ้าที่ทางความรักคนโสดเนี่ยก็ คุณมีโอกาสที่จะมีญาติพี่น้องบางคนแนะนำใครบางคนมาให้คุณรู้จัก นะคะหรือ ญาติพี่น้องเนี่ยแหละมีญาติพี่น้องบางคนเนี่ยหรือคนรอบข้างเนี่ยเขามองคุณอยู่เขาแอบชอบคุณเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน นะคะแต่ใดๆก็ตามความรักของชาวราศีตุลเนี่ย นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าคบหากับใครหรือคิดที่จะ ดูใจกับใครอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสที่ใครเข้ามาเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่คุณให้การเคารพนับถือเนี่ยเขาสแกนให้เขาดูให้อะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องบางคนเขาหวังดี นะคะแนะนำใครบางคนมาให้นะคะหรือใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสแกน นะคะคอยเป็นหูเป็นตาให้อะไรเงี้ยโดยเช่นกันนะคะแล้วก็คนมีคู่ก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยนะคะจะมี คุยกันในเรื่องของ ชีวิตคู่หรือชีวิตรักกันมากขึ้นมีเวลาให้กันมากขึ้นหรือว่าคุณกับคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกันนะคะหรือหากิจกรรมบางอย่างที่ทำแล้วมันก่อลาภผลในเรื่องของการเงินเข้ามาร่วมกันนะคะเช่นคุณกับคู่เนี่ยอาจจะ มีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองหรือมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานร่วมกันเช่นมีกิจกรรมทางการงานบางอย่างร่วมกันเกิดงานร่วมกันก่องานร่วมกันกับคู่ก็ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่อยู่ไกลกันก็อาจจะแปลในลักษณะที่ว่าคุณกับคู่ต่างคนต่าง มุ่งไปในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการหารับผลหรือหารายได้นะคะชาวราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามานะคะหรือมี ความโชคดีในหน้าที่การงานที่ตนทำอยู่นะคะคุณจะมีการขยับขยายงานเติบโตในหน้าที่การงานนะคะหรือมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในสายงานตัวนั้นมากขึ้นนะคะได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้อาวุโสในที่ทำงานด้วยนะคะมีโอกาสได้รับภาระความรับผิดชอบใหม่ๆได้ไปอยู่ ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆสำนักงานใหม่เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยนะคะเรื่องงานถือว่าจะมีความโชคดี นะคะตลอดในช่วงที่ทำนายเลยนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้วันนี้สวัสดีค่ะ